ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเทนนิสจากช่อง Tennis_God Studio นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Mad City นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ตอนนี้ก็เป็นซีซั่น6แล้วนะครับโอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยครับ กดไปแบบนี้แล้วก็กด Open ครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งครับ วันนี้ผมจะมาซื้อเครื่องบินราคา 4,000,000 นะครับ เครื่องบินมันชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่รู้เป็นเครื่องบินสีขาวนะครับ ซึ่งเครื่องบินนั้นแอปแปลกมากๆครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งครับ ครั้งนี้เราจะเหมือนเดิมนะครับ เราจะเป็นโจรนะครับ ครับ มาครับ ปึ๊บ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 มาครับ โจรกลึบ รอออกคุกครับ ปึ๊บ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 เปิดนะ เปิดให้ข้าออกไป อือ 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 อะไรเนี่ย ออกไปหน่อย ทำไมมันออกไม่ได้สักที นานแล้วเนี่ย งั้นเราลอง reset ดีไหมเนี่ย อ้าว reset ไม่ได้ด้วย อ้าย ปล่อยข้าออกไป เมื่อไหร่จะปล่อยออกไปเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ต้อง reset character ซะละ ปึ๊บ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  อ่ะ ปล่อยออกไปเนาะ ทำอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้ อ๋อ ได้ละ ปล่อยข้าออกไปหน่อยได้ไหม เอ้ย เมื่อไหร่จะได้ออกไปเนี่ย โอเค มาละ เริ่มโหลดละ ก็จะโหลดเสร็จนะครับ ปล่อย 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 ช่วยด้วย โอ้ย อะไรเนี่ย ปล่อยข้าออกไป งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟดีไหมเนี่ย เออ ได้ละ โอเค กด reset character โอเคครับ ปล่อยออกไป ปล่อยออกไป แบบ อ่ะ อยู่ที่เดิมเลย แล้วมันจะเปิดตอนไหน ไม่เอาที่นี้ ไปคุกอื่น ไม่เอาคุกอันนี้เอ้ย เปิดพอดีเลย โอ้ไม่น่าเลย เราก็เลยมาอยู่คุกข้างบน ไม่เป็นไรครับ รอครับ รอเปิด ตืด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  ตืด ตืดตืดโอเค เปิดละ ไปครับปั๊บปั๊บปั๊บไปหาทางออกคุกกันเลย นะครับ อ้าว มันจะมีคนเอาไปละเพราะมันว่างเปล่า ทีครับ เปิดปึ๊บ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  ปิ้ง เจออะไร เหล็ก มันทำอะไรได้เนี่ย ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเค โอเค ออกได้ละ แล้วต้องไปตรง มันจะอยู่แถวแถว ท่อระบายน้ำนะครับ โอเคครับ นี่ไง เปิดเลย เปิดเลย เปิด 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 โอเค เปิดได้แล้ว เข้าไปเลย อุ้ย ดูสิครับ มีความแปลกใหม่นะครับ เพราะปกติพื้นหญ้ามันจะไม่เป็นสีเขียวนะครับ แต่นี่ก็คือมันกลายเป็นสีเขียวจากที่เคยกลายเป็นสีน้ำตาล epic อะไรจะ epic ขนาดนี้นะครับ ท่านผู้ชม very epic ก็ไปเมนูแล้ว แล้วก็กด subscribe ไปเลย ไปอีกสักหน่อยนะครับ อันนี้มันมี quest ไข่มาด้วยนะครับ ซึ่ง quest มันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองไปดูนะครับ ดูซิว่ามันมีอะไรบ้าง ปึ๊บ ดูซิมันจะหาไข่ได้ยังไงนะครับ ตามที่ผมเข้าใจมานะครับ ก็คือเมื่อวานนะครับ ผมเล่นมาแล้วครับ 1 ครั้งนะครับ ก็คือเราต้องไปหาไข่แถวๆชายหาดนะครับ ไม่ก็แถวๆในเมืองนะครับ ประมาณนั้น แต่ส่วนใหญ่น่าจะอยู่แถวๆชายหาด มันจะเป็นไข่อันเล็กๆนะครับ บางอันเรืองแสงบางอันก็ไม่เรืองแสงนะครับ และต้องเก็บไข่ทั้งหมด 5 อันนะครับ แต่วันนี้ ภารกิจของเรานั่นก็คือ ทำพาราแพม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  นี่นะครับ เครื่องบินที่ผมบอกนะครับ ลำสีขาวนี่เลยครับ นี่นะครับ ราคา 4 ล้านนะครับ ดูสิครับ มันชื่อว่า Warhawk นะครับ พร้อมนะครับ เข้าสู่ช่วงการเติมแบบเอฟเฟกต์นะครับ ดูตังผมนะครับ 4,850 การเติมเฮ้อ เงินจะเหลือ 12 เติมไปเลย ปึ๊บ ตืดึง เติมไปแบบรัวๆครับ2 ล้านแล้วไม่เคยมีเงินเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ my god มาก เติม ตืดึง3 ล้านแล้ว โอ้โห4 ล้าน ตังหมดตูดครับ ก็อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยนะครับถ้ากด Subscribe เยอะๆนะครับ กดไลค์เยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาซื้อเครื่องบินที่แพงขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวจะเติมให้ดูเลยนะครับพร้อมนะครับท่านผู้ชม3ครับ2 1คุณจะซื้อไหมในราคา4 ล้าน ซื้อนะครับ โอ้โห Warhawk นะครับ สวยงามครับสวยงาม ไปเลย อ้าวไปสิ เอ้ยนี่ไง มันไม่ไปนะครับสงสัยเราต้อง ไปจอดตรงลานตรงนี้ เครื่องบินลำใหม่ Warhawk โอ้ my god มันชักจะเอฟเฟกต์เกิน Enter engine แล้วเราก็ แต่ปัญหาคือเราบินไม่ได้นะสิครับ มันขึ้นเลยได้ไหมขึ้นยังไงเนี่ย ทำไมบินไม่ได้เอ๊ะลองยิงอันนั้นดู โหระเบิดไปเลย แต่เดี๋ยวเราขึ้นไม่ได้สงสัยเราต้องอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยู่ตรงนั้นมันขึ้นไม่ได้นะครับงั้นเรามาสปาเครื่องบินกันตรงนี้เลยนะครับ Warhawk มาแล้ว มาครับ ขับเลยEnter engine ทำไมไปไม่ได้เนี่ยเอ้ย เฮ้ดูด ทำไมมันไม่ไปเดือด เฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราต้องกด enter engine ก่อน อ่ะกดละเฮ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปไปไป วู้ฮู้ ไปแล้วไปแล้วว้าว เร็วมากครับเร็วมาก ดูสิครับ โฉบครับโฉบ อ่ะเฮือชนไปหนึ่งดอก เฮ้ยเหมือนเราจะเห็นอะไรบางอย่าง โอ้โหซึ่งว่าเป็นเครื่องบินที่ดีมากๆเลยนะครับ เร็วมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูสิครับเขาหาไข่ได้กี่อันละ ไม่เห็นนะคะน่าจะ0 อันอยู่นะครับมันไม่มีแสงขึ้นมาเลย โอ้โหดูสิครับนี่มันเครื่องบินสุดอีพิกนะครับ ฟิว เนี่ยครับ มีเต็มเลย บินไปรอบๆเมืองหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งสีกันนะครับ โดยการเราจะไป หาที่ที่มันกว้างๆหน่อย อยู่ไหนนะ บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย จำได้มันอยู่แถวๆคาสิโน ฟิวไปเลย หาที่แล้วก็เล็งแล้วก็ยิง มาแล้ว ลงลงลง ไปครับไปครับไป เดี๋ยวหาที่ landing ก่อนครับ ยัง landing ไม่ได้นะครับ งั้นเราต้องไปอีกรอบนะครับ วนไปครับวนไป ต่ำลงหน่อยครับคราวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยเลยเลยหยุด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  หยุดเลยหยุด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  หยุดครับโอเค ไปสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคหยุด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  เดี๋ยวเราไป landing แถวๆตรงโน้นนะครับเฮ้ยมืดละ โอเคครับไปเลยครับ ไป landing แถวตรงโน้น หยุด อีกนิดนึง โอเคไปอีกหน่อยครับ แล้วก็หยุด เรียบร้อย นี่ครับเครื่องบินจอดแบบสวยงามนะครับ เราจะมาปรับแต่งเครื่องบินกันนะครับ เนี่ยเราการกดไปที่เมนู แล้วเราก็กดไปที่ นี่เลยอ๋ออย่างแรกเอา skin ก่อน skin ก็ต้องเอาเป็น skin อะไรดีนี้ เฮ้ยมี skin อะไรบ้าง ลองเอา skin อันนี้ดูไม่เอา อันนี้ก็ไม่ได้ เฮ้ยอันนี้ skin อะไรอ่ะ เฮ้ยก็ได้อยู่นะ อันนี้ก็สวยอยู่ เดี๋ยวนี้ดี ไม่รู้นะครับมันเลือกยากหน่อย ปึ๊บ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  ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยอันนี้โอ้โหไม่เอา ไม่สวยไม่สวยไม่เอา อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่น่าจะสวย ไม่เอ้ยนี่ไง โอ้โหอย่างนี้แหละครับ หรือท่านผู้ชมอยากให้เอา skin ไหนครับ อยากให้เอา skin นี้นะครับหรือว่าอยากให้เอา skin นี้ นะครับ skin ไหนนะ skin นี่นะครับ ท่านผู้ชมอยากให้เอา skin ไหนครับ ผมว่า skin นี้น่าจะดูสวยกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอา skin นี้ครับ โอเคครับ เอาคลิปนะครับ คลิปแล้ว โอเคครับ บินไปเลยครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับ สวยงามครับ ดูสิครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ปิ้ว นี่เป็นไงครับ ดูสิครับ มันสวยงามมากๆเลยนะครับ ดูสิครับ วู้ฮู้ เชียว ฟึบ ชนไปหนึ่งดอก สวยงามมากเลยนะครับ นี้ ดูสิครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมมาเติมอีกนะครับ ก็กด Subscribe ให้เยอะๆเลยนะครับ ให้ถึงประมาณ 100 หรือ 200 Subscribe นะครับ แล้วผมจะมาเติมแบบนี้อีกนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฟิว ไป landing กัน ปิ้ว ปิ้ว ลงน้ำเลย บ๊ายบาย